อ๋อเพื่อนๆนี่คือบัวนะครับ ต้มเสร็จเรียบร้อยทั้งต้มทั้งดิบเลยเพื่อนๆเออมีสุกใครเคยกินต้มสุกบ้าง
นี่บัวดิบ
เนาะ ต้มสุกก็มี
ส้มได้อันไปยินว่ามันส้ม
นะครับ
กินกินสุก
ได้อัน
อืม
ก่อนไหม
อืม อ่ากินสุกสิ สุกรสชาติเป็นยังไงสุกรสชาติเป็นยังไง
เอามาส้มได้อัน บางพวกลูกตะมันแต่อัน
สุกนี่มันคล้ายๆอะไรลูกบรร
อันต้องกรอบเตียน
บรรยายหน่อย
มันหวานอ่ะคล้ายๆขนุนต้มอ่ะ
มือแล้วบานจะได้เยอะเรา
คล้ายๆขนุนต้มเลย
อืมไม่ขม
เออเด้อ
มันมัน
ไอ้ที่ขมมันออกมั้งที่ขมมันไม่มีหรือเปล่า
ไม่มันมันมีไส้มันอ่ะไส้มันอ่ะ
อืม
เขียวๆเนี่ยเป็นไส้มันอ่ะ
เออ
พอเอามาต้มไม่ขมเลย
ยิง
เออ
อร่อย
เออ ไอ้สดอ่ะหวานไหมสดอ่ะธรรมดาบัวบ้านเรามันจะหวานนะ
จำมือกัน
เออ
โมกโมปรับพลึกแต่
สด
ไหนดูสิสดดูให้เพื่อนๆดูหน่อย อ๋อ เอาแล้วเพื่อนๆนี่เห็นไหม
อืมอย่างหวาน
บัว อันนี้คือบัวลูกบัวเนาะ
สดก็หวาน แต่ว่ามันจะขมขมไส้มันหน่อย
ลูกบัวอร่อย
เลิกพลึกมันโมเซ่
นะครับทั้งต้มทั้งดิบเลย อร่อยกันนะครับผม
บุตรมา อันอันใหญ่ไหนตัว
อืม แซ่บบอ
นะใส่กินตรา
มีใครกินมั้งอ่ะ
อายุกำเด้งนะใส่กูปิดจอดเรียนเนาะ
ใครเคยกินบ้าง
โบใหญ่ไหนเนาะบางคนตะมัน
โอ้สวยจังเลยบัว
อันนี้สุก
กว่าจะเก็บได้แต่ละฝักเนาะ
ส่วนใหญ่น่าจะกิน ดิบแบบเคยกินอยู่แล้วแหละแต่สุกอ่ะเขาเคยกินกันเปล่า
เลย
แต่ยิ่งเอามาส้มได้
ดิบน่าจะไม่ค่อยมีคนรู้ว่าเอาไปต้ม
เข้าใจเนี่ย
ต้มกิน
สุกที่บ้านพ่อเยอะ
มันสุกถึงไง
บ้านพ่อเยอะลูก
แต่หนูไม่รู้ไง
เออ
ต้มสุกก็อร่อยอ่ะ
บ้านพ่อเยอะ
อร่อยกว่ากินดิบนะ
เออ บางคนเขาก็ชอบกินดิบ บางคนเขาก็ชอบกินสุก แต่พ่อชอบกินสุก ดิบเพราะว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยอร่อยเนาะ
อืม
อืมนี่อร่อยดี
นะ
อ่ะแซ่บหลายเด้อเพื่อนๆเลย โอ้ หัวเราะทำไมลูก อืมอร่อยอร่อย
ไม่ได้เหรอ
อันนี้กะโชว์โดยเฉพาะไหม อันนี้กะโชว์เพื่อนๆโดยเฉพาะหรือเปล่าอ้าวเพื่อนๆใครมีบัวสุกบัวนั่นก็เอาไปต้มกินเด้อถ้าใครไม่เคยกินต้ม
อืม
เนาะถ้าใครเคยกินต้มก็ ก็ก็อร่อยอ่ะ ผมว่าอร่อยนะต้มอ่ะ
ต้มกับดิบ
อืม อืมดิบกับต้มอืม
ดิบก็อร่อยอร่อยคนละแบบ
แต่ว่าต้มมันปอกง่ายด้วยไง
แต่ชอบกินต้มมากกว่าต้มอร่อยกว่า
อืม ต้มมันถ้ามันลูกอ่อนๆเนี่ยมันจะหวาน ถ้ามันไม่ติดไอตัวเขียว
ไม่ใครที่แบบกินกินไส้ไม่ได้อะแนะนำให้กินต้ม
แต่ไส้ ไส้เป็นยานะไส้เป็นยาแก้ร้อนในด้วย
เพราะว่าไส้มันขมไงแนะนำให้กินต้ม
เออมันจะขม ขมหวานเป็นลม
ต้มคือว่าไม่มีความขมเลยอะรสชาติ
หวานเป็นลมขมเป็นยานะ เนาะว่าไหมอืม
อร่อย
อร่อย อร่อยเนาะโอ้ได้พรีเซนเตอร์มาอย่างดีเลย นี่คือพรีเซนเตอร์ของบนบนคนสู้ชีวิตหยิบลูกหลานมาทำคลิปให้หมดเลย นี่เห็นบ่ เนาะโอ้ยแซ่บหลาย
ไปนะ
ให้กินท่าทางกินให้มันอร่อยสิลูกอร่อยไหมเออ
ก็อร่อยอ่ะ
เลอ
อืม
เออโอ้กัดข้างหน้าก็ไม่ได้เอากัดข้างหลังเอา
อร่อยอร่อย
เออ อืมนี่โอ้ ไม่มีที่ว่าง เนาะ
มาไม่กับยาย
มีคลิปธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆเอ้ยเนาะบ้านนอกคอกนาเราอะ
อืม อ่ะ
เอาคลิปธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆ ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาละแค่นี้แหละให้เพื่อนๆดู นะครับผม ครับกดติดตามมันวนคนสู้ชีวิตก็จะมีคลิปให้ท่านดูมากมายเลยทีเดียวนะครับผมแค่นี้ละ bye bye หน่อยสิลูก
บ๊ายบาย
bye bye เอฟ ซีหน่อยครับผมสวัสดีครับ